THEAUM CHANNEL
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง The Um Channel อีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนแต่งสตอรี่ IG วันครบรอบนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นแบบโพลารอยด์กล้องฟิล์มนะคะ ทุกคนแบบเรียงต่อๆกันภาพยนตร์อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
อันดับแรกนะคะทุกคนก็เป็นสีดำใช่ไหมทุกคนเข้ามาก็เป็นกล้องแบบนี้นะคะ เพราะว่าอุ้มอยู่ในที่มืดนะคะ ก็ให้เรากดถ่ายไป1ช็อตนะคะ หลังจากนั้นก็ทุกคนก็มาที่ตัวนี้ที่อุ้มวงนะคะ ตัวเส้นๆนี้ ก็กดนะคะ กดไปเลยแป๊บนึงนะ แล้วก็เลือกสีได้เลยนะคะ ว่าจะเอาสีอะไรเนาะซึ่งวันนี้เราจะเอามาในโทนชมพูชมพูนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นวันครบรอบนะคะทุกคน แล้วเราก็กดเสร็จนะคะ หลังจากนั้นก็กดบันทึกไปเลย แล้วก็กดกากบาท เพิ่มรูปภาพมาเลยนะคะ ที่เราดูสีมาเมื่อตะกี้นี้เองนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เรานะคะมาที่ตัวอักษรตัวนี้ตัว A นะคะ แล้วเราก็เลือกฟอนต์เลยนะว่าอยากได้ฟอนต์ไหนนะ ซึ่งอุ้มนะคะจะเอาฟอนต์นี้นะคะ เราก็จะพิมพ์ happy นะคะทุกคน แล้วก็เว้น A H A P P Y แบบนี้นะคะ ก็กดเสร็จเลย ซึ่งทุกคนสามารถเลือกสีได้เลยนะคะ ว่าจะเอาสีอะไร ซึ่งอุ้มจะใช้เป็นสีขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็กะขนาดเอาได้เลย เราก็จะเขียน Anniversary ต่อนะ แล้วเราก็จะแท็บรันเหมือนเดิมนะคะ แต่นี้จะเป็นตัวหนังสือตัวเล็กนะคะ ปึ๊บ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนสีตัวหนังสือสักนิดหนึ่งนะคะ สักสีไหนดี ชมพู นี่นะคะ แบบนี้ Anniversary นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปเพิ่มรูป ซึ่งก็กดตัวนี้นะคะ รูปยิ้มเนาะ แล้วเราก็ไปเลือกรูปมาเลย ทุกคนจะทำเป็นแบบไหนก็ได้นะ อันนี้เราไม่ได้จำกัด เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เราต้องทำเป็นแผ่นๆก่อนทุกคน ที่ตัว A เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปกดจุด แล้วเราก็เลือกตัวนี้ ตัว A ที่มีฟุ้งฟิงนะคะ แล้วเราก็กดเสร็จสิ้นนะ นี่ ซึ่งมันนั่นไปนะทุกคน เราต้องกดวรรคเยอะๆ เพราะว่าเราจะทำเป็นเหมือนโพลารอยด์เหมือนฟิล์มอะ แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เพิ่มรูปเหมือนเดิมค่ะ นี่เราสามารถแบบเลือกได้เลยนะว่าจะเอาแบบไหน ซึ่งอุ้มจะเอาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะ ทุกคนต้องกะขนาดรูปเอาเองนะคะแบบนี้เลยนะคะ ก็ที่เหลือเราก็จะตกแต่งตามใจชอบได้เลยนะว่าจะแบบตกแต่งแบบไหนนะคะ ก็ไปที่กิฟต์นี่อุ้มแต่งเป็นโทนสีชมพูนะคะ ก็จะหาอันที่มันเข้าๆกันละกันซึ่งทุกคนนะคะสามารถทำเป็นแบบเดือนข้างล่างก็ได้นะคะ
ก็แต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะไม่ได้บังคับกันแล้วเนาะ ซึ่งอุ้มก็ไปแอบเพิ่มปฏิทินมานั่นเองนะคะทุกคน เพราะว่าอยากให้มีแบบเป็นวันเนาะ หรือว่าทุกคนจะไม่นั่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนจะตกแต่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใส่วันครบรอบของเราไปด้วยนะคะ ว่าจะครบรอบกี่ปีกี่เดือนนั่นเองนะคะ ทุกคนสามารถออกแบบได้เองเลยนะคะ ว่าจะเอาแบบไหน ค่ะก็จบแล้วนะคะ อันนี้ก็คืออันที่แบบแจกนะคะ ก็สามารถทักมาขอกันได้นะคะทุกคน